สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับกิ๊ฟยาริสมือสองอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกิ๊ฟจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเอง แล้วราคาของเขานะครับ ถูกมากๆเลยราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ ติดต่อกิ๊ฟเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ สิ่งที่ได้มานี่สวยๆกันเลยนะฮะ เห็นกันอย่างเด่นชัดเลยชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยนะครับว่ารถเรานะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไมล์นะคะ สิ่งที่ได้มาด้านหน้านะ ตรงนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ L เอ้ยขออภัยครับ เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับ ตอนนี้เป็นไฟ Full แอล อี ดี มา มีไฟ Daytime Running Light มาให้แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วตรงนี้ฮะจะมีคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้กระจังหน้าด้านหน้าเป็นสีดำเงานะคะ สิ่งที่ได้มาด้านข้างนะครับ กระจกเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ฮะ ล้อแม็กฮะจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดสี two-tone ปัดเงาขนาด สิบห้า นิ้วนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นจะได้ล้อแม็กสี two-tone ปัดเงาขนาด สิบห้า นิ้วมา แล้วปียางที่ได้มาจะเป็นปียาง ยี่สิบสาม แล้ว นี่ปียาง ยี่สิบสาม แบบนี้เลย ซุ้มโช้คล้อด้านในครับสปอร์ตเม็ดอาร์คสีมาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลย โครงสร้างนะเหลี่ยมสันตัวรถคันนี้สวยงามมากๆนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไมล์เลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่คันนี้ได้เป็นสีขาวมานะครับ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้แล้วนะครับ สีตัวกระจกตัดกับตัวสีรถเป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลย คิ้วกันสาดก็มีมาให้แล้วนี่คิ้วกันสาดของยาริสแท้แบบนี้เลยครับ แข็งๆแบบนี้เลย ภายในนะครับที่ได้มาจะได้เป็นเบาะหนังสปอร์ตแบบนี้เลยฮะ เบาะหนังสปอร์ตสปอร์ตตึงๆแบบนี้เลยสวยๆนะฮะ หรูสบายครับนี่ ภายในครับกว้างขวางเช่นเดียวกันนะฮะนี่เพดานด้านบนนะครับ จะเป็นสีดำแล้วเป็นทรงสปอร์ตนะฮะ ให้ดูสปอร์ตเข้ากับตัวรถนะ นี่เดี๋ยวผมพาดูสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับสีมาร์คเดิมจากอ่ะขออภัยสปอร์ตเม็ดอาร์คนี่เม็ดรูกลมๆมาเลย เรียงมาเลยครับทุกเม็ดทุกรูทุกจุดอยู่กลมๆอยู่เหมือนเดิมค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยรถเรานะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไม้นะครับ สภาพดีเยี่ยมนะครับเกรด A เนี่ยโครงสร้างหัวน็อตเสาบีนะ สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขขันของประแจนะ ด้านล่างตรงนี้ฮะก็จะเป็นแผ่นเพจ แผ่นเพจตัวรถนี่เห็นไหมครับว่าผลิตปียี่สิบเอ็ด เนี่ยมีโชว์เลขตัวถังนะฮะ บอกเลยครับว่ารถทุกคันนะต้องมีแผ่นเพจถ้าคันไหนไม่มีนะ บอกเลยว่าอย่าไปซื้อนะครับ เราไม่ชัวร์แน่นอนว่ารถคันนั้นอ่ะ มีการชนหนักหรือเปล่านะ แต่ว่าของเราไม่มีแน่นอนนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไมล์ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง <coughs> ตัวนี้ครับภายในด้านหลัง ของรุ่นนี้เบาะสามารถพับได้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นห้าประตูนะครับ เบาะสามารถพับได้อีกนะฮะ ขออภัยนะครับ มันต้องอ่ากดแรงนิดนึงค่ะเบาะพับได้แบบสี่สิบหกสิบนะครับ ตรงนี้เป็นแบบหกสิบพับลงนะครับ มีพื้นที่ในการเก็บของมาก ขออภัยมีพื้นที่ในการเก็บของมากขึ้นนะครับ ดูกว้างขวางเลยทีเดียว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังพับเบาะได้แบบ สี่สิบ หกสิบเดี๋ยวผมพาดูสปอตเม็ดอาร์คตรงนี้ฮะ นี่สปอตเม็ดอาร์คนี่ไล่มาเลยครับ นี่ทุกเม็ดทุกรูครับอยู่กลมๆอยู่เหมือนเดิมครับครบๆแบบนี้เลยฮะไล่มาเลยไล่มาจนถึงตรงนี้ครับมีรอยครีบ robot รอยเดิมจากโรงงานนะ อยู่แบบนี้เลยนะไม่หายไปไหนนะครับ บอกเลยนะครับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะติดต่อเขามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะสภาพรถดีเยี่ยมใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เนี่ย ด้านหลังนะครับตัวล้อจะเป็นระบบดรัมเบรกนะครับส่วนด้านหน้าจะเป็นระบบดิสเบรกอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวล้อของรุ่นรถ นะส่วนด้านหลังตรงนี้ครับท้ายรถไฟท้ายที่ได้มาจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะครับ มีโลโก้ยาริสชัดเจนนะครับนี่ท่อแต่งคู่ครับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันมีท่อแต่งคู่มาให้แล้วนะ เลขทะเบียนสวยๆได้แบบนี้ไปเลยครับค่าขอไข่ชอชิงสามสามเจ็ดสามรุ่นนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับมีกระจกไล่ฝ้าแบบนี้มีปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็ตัวเสาอากาศส่งสัญญาณแบบครีบฉลามตัวใหม่นะครับ เดี๋ <coughs> ยวเรามาเปิดท้ายดูกัน ท้ายนะครับโล่งๆแบบนี้เลยครับกว้างขวางมากๆเลยครับมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากมายนะครับแล้วก็ ภายในตรงนี้ได้ดูทั้งใต้ครับว่ามีอะไรบ้างนี่ฮะสิ่งที่ได้มา ตัวนี้นะครับจะไม่มีตัวยางอะไหล่มาให้นะครับแต่จะมีเพียงแค่ ตัวชุดเติมลมยางชุดปะยางมาให้แล้วนะครับบอกเลยนะคะว่ายาริสรุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วเขาจะมีแต่ตัวชุดเติมตัวชุดเติมลมยางกับชุดปะยางมาให้นะครับ นี่ ให้ดูหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะฮะฝาท้ายด้านหลังสีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับนี่ไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะครับ เนี่ยสภาพรถโครงสร้างดีมากๆเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการเอกชนมีสลิปเงินเดือนชัดเจนสามารถออกได้นะเครดิตฟรีดาวออกได้หมดนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในด้านนี้บ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างฮะ นี่ฮะ ผมพาดูสปอตเม็ดอาร์คสปอตเม็ดอาร์คครับ ตรงนี้เลยไล่มาเลยครับทุกเม็ดทุกรู นี่ทุกเม็ดทุกรูอยู่กลมๆอยู่เหมือนเดิมครับ นี่เช่นเดียวกันครับรอยครีบ robot จากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลย ตัวรถนะคะสภาพโครงสร้างเกรด เอ นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้อย่างแน่นอนนะสามารถมาตรวจสอบได้เลยนะครับว่าตัวรถนะมีการชนหรือเปล่าถ้ามีการตรวจสอบเจอนะครับเราเรา ยินดีซื้อคืนเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนนี่ครับมันบอกพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะ ฝั่งนี้พับลงได้อย่างง่ายดายนะครับนี่เช่นเดียวกันแบบนี้ พับลงแล้วมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับด้านหลัง ส่วนด้านหน้านะครับตรงนี้ที่ได้มา อ่าเดี๋ยวเรามาดู ที่เปิดมาแล้วมันร้องเพราะว่าเราเสียบกุญแจคาไว้อยู่นะครับตัวนี้เป็นกุญแจแบบไขนะครับ นี่กุญแจแบบไขแบบนี้ ประมาณนี้อ่ะเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมตอนนี้ครับด้านขวามือ ตรงกระจกเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู กระจกพับแบบออโต้นะครับ ออโต้ไฟฟ้า กดหนึ่งทีพับลงออโต้ไฟฟ้า เนี่ย เช่นเดียวกันครับ เก็บก็เป็นออโต้ไฟฟ้านะครับ นี่แบบนี้เลยครับ ตัวรถ แล้วก็ดูสปอตเม็ดอาร์คนะฮะ สปอตเม็ดอาร์คด้านบน เนี่ยรูกลมๆอยู่ครบๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยฮะ ไล่มาเลยทุกเป็นทุกรูทุกจุดอยู่ครบๆแบบนี้นะฮะ สภาพรถดีเยี่ยมครับโครงสร้างเกรดเอไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการเอกชนมีสลิปเงินเดือนชัดเจนนะครับ สามารถออกได้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เนี่ยหัวน็อตนะครับ สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะ อยู่ครบๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ขออภัยนะครับ อ่ะ ด้านใน หมุนพวงมาลัยก่อน สิ่งที่ได้มานะครับ ด้านในพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ ด้านซ้ายขวามีปุ่มรับสายวางสายนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วคันนี้นะครับบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ อย่างที่ผมแจ้งมาทางต้นคลิปนะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะ นี่ แล้วหน้าจอกลางตรงนี้ครับ เป็นแบบ touch screen ด้วย มีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ เล่นวิทยุได้นะฮะ เราสามารถเลือกได้จะเป็นคลื่นไหนนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะฮะ เลือกได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ อ่าผมลองเปลี่ยนคลื่นเป็น ร้อยเจ็ดเนี่ย มัน touch screen ได้ เห็นไหมฮะ มัน touch screen ได้ ปรับได้ที่ตัวหน้าจอเลย นี่เสียงดี แล้วก็เราจะ mark คลื่นนี้ไว้ใช่ไหมครับ แล้วกดตรงนี้หนึ่งค้างไว้ อ่าจนมันดังแบบนี้ แล้วมันจะขึ้นเป็นคลื่น M C O T ร้อยเจ็ด เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด นี่ประมาณนี้ ชื่อตามช่องเขา เสียงลำโพงดีด้วยนะคะคุณผู้ชม แอร์นะครับ แยกแบบอิสระซ้ายขวา แอร์แยกอิสระซ้ายขวาเลยนี่ประมาณนี้ แล้วตรงนี้เพิ่มปรับลดอุณหภูมิได้ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไม่ขัดข้องนะ นี่ ใช้งานได้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลย เกียร์เป็น ซี วี ที ไอ นะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที ไอ Auto ซี วี ที ไอ นี่ เราสามารถเล่นเกียร์เชิญเกียร์ได้นะครับ นี่ เล่นเกียร์เชิญเกียร์ได้เจ็ด speed นะครับ ประมาณนี้ กล้องถอยนะครับ มีเส้นวัดระดับสายตากล้องถอยหลังมาให้แล้วนี่ประมาณนี้ ส่วนเบรกมือตรงนี้ครับ เป็นเบรกมือแบบกั้นยกนะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้อ่าเป็น power outlet นะครับเขามีตัวช่วยจุดบุหรี่เสียบคาไว้ นี่ power outlet ตัวที่เอ่อตัวที่เสียบจุดบุหรี่คาไว้ให้เป็น ยู เอส บี สองช่องนะฮะ แล้วนะตรงนี้มีช่องวางแก้วน้ำสองใบสำหรับผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับนะครับ แล้วตรงนี้ฮะ ที่พักแขนมีช่องเก็บของอีกหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ภายในของตัวรถ อ่า ด้านบน อ่า ให้ดูด้านบนบ้างครับม่านบังแดดมีกระจกให้ ไฟใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะฮะฝั่งคนขับก็มีกระจกให้เช่นเดียวกันนะใช้งานได้ปกติครับเพดานเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยลงทรงสปอร์ตหรูๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับตัวรถ Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับ ยิ่งในเมืองยิ่งดีเลยนะฮะ รถติดๆนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะ ทีนี้เราก็มาในส่วนของตรงหน้าห้องเครื่องยนต์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ สภาพเครื่องยนต์ของตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถือว่าโอเคดีเงียบมากๆเลยฮะ แล้วตัวนี้ฮะสิ่งที่ได้มาเขาจะได้เครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ อี มาแล้วครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะครับ รองรับน้ำมัน E เอ่อ อี แปดห้า ได้นะครับคันนี้ แล้วก็อันนี้ฮะ สภาพเครื่องยนต์นะ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลย้อยหยดเยิ้มหรือว่าฟุ้งกระจายตรงไหนเลยครับคุณผู้ชมดูนะ อยู่เดิมๆครบๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะสภาพ แล้วแบตเตอรี่นะครับเขาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วด้วยนี่ทางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ ตัวแบตเตอรี่นี่สภาพเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยฮะ เรามาดูตรงหัวน็อตเม็ดอาร์คกันดีกว่าครับ หัวน็อตนะฮะสีเดียวกับฝากระโปรงตัวรถเลย ไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะครับ สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ แล้วตรงนี้ครับสปอตเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คตรงนี้ตะเข็บซีลยังอยู่ครบๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยแกะหรืองัดแงะนะครับ เพราะว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะ เสียงเดิมๆแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะคานเคิร์นครับตรงนี้อยู่เหมือนเดิมครบๆแบบนี้เลยนะฮะ สภาพดูดีมากๆเลยสำหรับตัวรถคันนี้ ไม่มีการเบียดกันชนหนักชนหน้ามานะครับ ซ้ายขวาไม่มีไม่โดนนะฮะ สภาพตัวรถดีเยี่ยมมากๆนะครับ เนี่ยหัวน็อตฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยฮะไม่มีร่องรอยประแจขันขายนะครับ หัวน็อตตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถตรงแก้มขวาของตัวรถฮะ เสียงใสๆแบบนี้เลยฮะ แล้วก็ตรงนี้สปอตเม็ดอาร์ครอยซีลอะไรยังอยู่ครบๆเหมือนเดิมฮะ ตัวรถนะ สภาพโครงสร้างเกรด A เลยนะฮะ เรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น โล แถมฟรีให้อีกประกันฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วซื้อรถภายในเดือนนี้ครับ บอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ รถคันนี้เป็นรถรุ่น Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาดีมากๆเลย ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วเลขไมล์นะคะเขาวิ่งอยู่เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ กิ๊ฟจะรับสายตลอดเวลานะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ กิ๊ฟก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ